ขอบสนามDARKSIDE นำเสนอมุมมืดจุดอับและความเน่าเฟะของวงการฟุตบอล ขอบสนามDARKSIDE ในวันนี้เราจะมาพูดถึงความแสบของสลาตันอิบราฮิโมวิชที่ร่วมมือกับมิโนไรโอลาเอาคืนบาร์เซโลนาให้ขาดทุนจากการซื้อขายของเขาแบบย่อยยับแม้ว่านั่นจะเป็นสโมสรที่ครั้งหนึ่งตัวของนักเตะที่ได้ชื่อว่าพระเจ้าจะนิยามว่าเป็นทีมในฝันก็ตามซีซั่นแรกของสลาตันอิบราฮิโมวิชกับบาร์เซโลนาถ้าดูจากสถิติก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากแต่สาเหตุที่เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เพราะว่าเขามีปัญหาขั้นรุนแรงกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างที่DARKSIDEเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้การงัดข้ออย่างรุนแรงกับเป๊ปทำให้ตัวสลาตันต้องย้ายทีมออกไปเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นเขาคงไม่สามารถร่วมงานกับผู้ชายหัวโล้นคนนี้ได้อีกแล้วแน่นอนว่าเมื่อนักเตะระดับสลาตันจะย้ายทีมก็ต้องมีหลายทีมให้ความสนใจแต่ว่าการที่สลาตันจะรับข้อเสนอมาประเมินแล้วตามใจบาซ่าว่าจะขายเขาไปที่ไหนมันก็ใช่ที่เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาต้องการจะเอาคืนสโมสรนี้เช่นเดียวกันความคิดด้านมืดจึงบังเกิดโดยมีมิโนไรโอลาเอเย่นคู่บุญที่คอยช่วยเหลือเป็นอย่างดีตามประสาคนประเภทเดียวกันพร้อมปวดวงการฟุตบอลอยู่แล้วซึ่งสลาตันได้เผยถึงเรื่องนี้ในหนังสือของตัวเองไว้ว่าผมไม่โอเคสัสๆกับการที่บาร์เซโลนาเช่นเดียวกับที่กวาดิโอลาทำเหมือนผมไม่มีค่าดังนั้นผมต้องทำให้พวกเขาผิดหวังมากที่มาทำแบบนี้กับผมอันที่จริงซานโดโรเซลประธานสโมสรบาร์เซโลนาในตอนนั้นไม่ได้อยากจะเสียสลาตันออกไปจากทีมเพราะว่านี่คือนักเตะที่เก่งกาจและมีมูลค่าทางการตลาดสูงมากมายเขาเลยพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้สลาตันเปลี่ยนใจอยู่ที่นี่ต่อไปแต่ทว่าสลาตันรู้ดีว่าต่อให้เขาอยู่ต่อก็คงจะไม่สามารถร่วมงานกับเป๊ปกวาดิโอลาได้อีกแล้วสลาตันจึงยืนยันเจตนารมณ์ว่าต้องการย้ายออกจากบาร์ซ่าสถานเดียวแม้ว่าเพิ่งจะอยู่มาได้ปีเดียวเท่านั้นสุดท้ายโรเซลก็ต้องยอมปล่อยสลาตันออกไปและได้ถามว่าถ้าย้ายไปจะอยู่ที่ไหนแต่คำตอบจากสลาตันกลับเป็นสิ่งที่โรเซลไม่คาดคิดเพราะว่าสิ่งที่พ่นออกมาจากปากสลาตันก็คือเรอัลมาดริดนั่นเองซึ่งโรเซลได้ยินคำนั้นถึงกับบอกไปว่าไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่ามึงอยู่บาร์ซ่าจะย้ายไปเรอัลมาดริดโดยตรงได้ยังไงไม่ได้มึงจะไปไหนก็ได้แต่ว่ามันต้องไม่ใช่เรอัลมาดริดแต่ทว่าสลาตันนั้นไม่สนใจแต่อย่างใดก็ยืนยันคำตอบเดิมซึ่งก็มีมิโนไรโอลาเป็นลูกคู่ปั่นว่าตอนนั้นเรอัลมาดริดนั้นติดต่อมาจริงและสลาตันก็พร้อมจะไปเล่นในถิ่นซานติเอโกเบร์นาบิวอยู่แล้วเพราะว่าหากไปเรอัลมาดริดเขาจะได้ไปร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือที่เขาเคารพอีกครั้งแต่ทว่าความจริงก็คือตอนนั้นเรอัลมาดริดไม่ได้ติดต่อสลาตันมาแบบจริงจังสลาตันต้องการกลับไปที่ประเทศอิตาลีเพียงแต่ทว่าตอนนั้นข้อเสนอจากเอซีมิลานยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซึ่งเป็นทีมที่สลาตันสนใจแต่ปัญหาก็คือว่ามิลานในตอนนั้นไม่ได้เป็นทีมระดับมหาเศรษฐีอะไรและแน่นอนว่าเอซีมิลานบอจีไม่มีทางสู้ค่าตัวสลาตันได้อย่างแน่นอน สลาตันกับไรโอล่าจึงได้วางแผนกดดันทางฝั่งบาร์เซโลนาด้วยการแทงเรื่องเรอัลมาดริดไปอีกครั้งแต่ทว่าตอนนี้เขามีข้อเสนอของเรอัลมาดริดอยู่ในมือบาร์ซ่าจะเอาอย่างไรจริงอยู่ที่ว่าการที่ใครจะมาปั่นหัวสโมสรบาร์เซโลนาโดยที่เอาเรอัลมาดริดมาเล่นไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเพราะของแบบนี้มันตรวจแป๊บเดียวก็เจอว่ามันจริงขนาดไหนแต่ทว่านี่คือมีโนไรโอล่าแม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นตัวแสบของวงการแต่คนคนนี้เป็นโคตรเอเย่นที่มีเครือข่าย connection ไปทั่วโลกวาทศิลป์ของเขาทำให้โรเซลนั้นเชื่อว่าเขากำลังจะเสียสลาตันให้กับเรอัลมาดริดจริงๆซึ่งตอนนั้นทางสลาตันเป็นเหมือนคนกลางคุยกับสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็เป็นอาเดรียโน กาเลนี่รองประธานสโมสรมิลานอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไรโอล่าที่คอยกดดันบาร์เซโลนาตอนนั้นสลาตันเล่าว่าผมกับมิโน่เราเป็นคนคุมเกมนี้อย่างอยู่หมัดโรเชลแทบต้องกราบเรายอมเราทุกอย่างเพราะไม่มีใครอยากให้เราย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดซึ่งมิโน่ใช้ความเป็นอริของสองทีมเอามาเป็นเครื่องมือในการต่อรองได้อย่างน่าทึ่งจนเมื่อโรเซลสติหลุดเขาก็พูดชื่อมิลานออกมาแน่นอนว่าค่าตัวที่มิลานจ่ายได้นั้นมันตรงกันข้ามกับที่บาร์ซ่าต้องการอย่างมากเพราะว่าค่าตัวที่ได้สลาตันมาก็คือหกสิบหกล้านยูโรถ้าขายตอนนี้ยังไงก็คงไม่ขาดทุนซึ่งสุดท้ายบาร์ซ่าก็ต้องยอมลดค่าตัวของสลาตันให้กับมิลานจนได้ซึ่งพอบาร์ซ่าลดค่าตัวมาในระดับที่มิลานจะจ่ายไหวพวกเราก็รีบโทรหากาเลนี่ให้มายังสโมสรบาร์ซ่าทันทีซึ่งผมยังจำสายตาที่โรเซลมองผมได้เป็นอย่างดีมันเป็นสีหน้าที่ยอมรับในชะตากรรมซึ่งพวกเขาก็บอกกับผมว่ารู้ไหมสลาตันมึงทำให้กูต้องทำธุรกิจที่ขาดทุนยับที่สุดในชีวิตซึ่งสิ่งที่โรเซลพูดแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าบาร์ซ่าต้องเสียสลาตันให้กับมิลานในสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นพร้อมกับซื้อขาดอีกยี่สิบสี่ล้านยูโรในปีต่อมาขาดทุนย่อยยับซึ่งสุดท้ายสลาตันก็ไปช่วยให้มิลานคว้าแชมป์เซเรียอามาครองได้สำเร็จและกลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอีกรอบหนึ่งซึ่งไอ้ความสุขครั้งนี้ของเขามันก็มาจากความแสบสันของตัวเขากับเอเย่นที่คอยปั่นหัวสโมสรซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าในดีลของการซื้อตัวนักเตะไม่ได้มีความเถนตรงเสมอไปวงการธุรกิจทุกคนต้องหาวิธีและช่องทางเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการอยู่แล้วอย่างในกรณีนอกจากไรโอล่าจะไปปั่นสโมสรบาร์ซ่าแล้วก็ยังมีแอบไปเจรจากับทีมอื่นลับหลังโดยที่สโมสรต้นสังกัดนักเตะไม่รู้ซึ่งอันที่จริงมันไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ทว่าแม้มันอาจจะผิดแต่มันก็เป็นเหมือนเรื่องปกติแล้วล่ะในวงการลูกหนังซึ่งใครจะไปรู้บางดีลที่คุณสงสัยอาจจะมาโดนแฉในภายหลังก็เป็นได้นะครับและนี่คือขอบสนามDARKSIDE หากดูและชอบใจโปรดกดไลค์ให้เรารับรู้ด้วยนะครับ